สวัสดี เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตามผู้ขุนอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าเอานั่นกะมื้อวานนี่ขอโทษหลายๆมื้อวันที่ยี่สิบหก ของ ข้อเล่าสามัคคีทุกขู่ทุกคนนั่นน่ะที่บ่ได้ติดตามที่บ่ได้เห็นเนาะ คือว่ามันขัดของหลายอย่าง ก็เลยขอโทษขออภัย เอฟ ซี คือว่ามัน เทิงหนึ่ง ช่องที่มันที่ เห็นเลขตัวเลขออกกัน ก็หาบ่เห็นหมด คือว่าลาวสามัคคีนี่ออกอยู่ซุช่อง แต่ว่าออกช่องละ นิดละน้อยลางช่องกับลางช่องเคยออกเต็มๆก็บ่เข้ามาหลุดออกไปแหม ก็เลยหาบ่เห็นเลยได้เลยเห็นสามลาวก็เลยบ่เอาลง ก็เลยมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งว่า โทรมาถามว่าเป็นหยังคือบ่เอา เอาอันบ่เห็นอันวันที่ยี่สิบหกลง ก็เลยว่า เมื่อวานมันเข้าบ่เต็ม ก็เลยบ่เอาลงถึงมันยากมัน คุกคักหลายอย่างเนาะเทิงเสียงเพลงกระดังข้างวัดข้าง ที่ <coughs> เสียงเพลงเสียงล่ำกระดังเปิดดังตึมตึมมันก็เลย เป็นอันว่าเอาลงบ่ได้ บ่ได้สองรายการลงเวลาสิเอาลง เอานั่นลงคือว่ามันว่างอยู่เวลานั้นพอดีเสียงเพลงก็มาเวลานั้นพอดีไหมพี่น้อง ทั้ง ปู่ก็เลยเอาลงบ่ได้คันเอาลงไปกับมีปัญหาโลด YouTube เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิว่าให้เพิ่นว่าให้เอามีเสียงเพลงเสียงล่ำเสียงหมู่นี้ลงบ่ได้ ถ้า TikTok นี่ลงได้คือจังไดก็บ่จัก มันสิผิดลิขสิทธิ์เพลงเขาเจ้า เขาเจ้าบ่อนุญาต ทางช่อง YouTube บ่อนุญาตก็เลยบ่เอาลง ก็เลยเป็นยากๆหลายอย่างอยู่ดอกเนาะมันก็เลย บ่เป็นหยังมื้อเดียวเนาะ มื้อใดบ่เห็นก็คือว่า บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะบ่สะดวกในการจัดจัดทำให้ คันบ่เห็นคือบ่สะดวกก็ปู่ก็ ทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่ดอกก็โทรมาถามเบิ่งเด้อ คันผู้ติดตามก็ได้ แต่ว่าก็น่าติดตามอยู่ดอกคือจังประตูไส้ก็บ่ได้ลงแม่นบ่ มื้อวันแต่ว่าลงไปแล้วเด้อประตูไส้ก็ลงแล้วบัดนี้ลาวสามัคคีก็สิลงแล้ว มื้อใดบ่เห็นก็จังโทรมาถามเบิ่งเด้อ บ่เห็นออกอากาศเวลาถึง ถึงเวลาเบิ่ง บ่เห็นก็จังโทรมาถามเบิ่งว่าเป็นจังใด คันบ่เห็นออก YouTube ไปบ่เห็นออกช่องไปก็คือจังโทรมาถามเบิ่งมา ว่าเป็นจังไดน้อคือบ่เห็นน่ะนะจังโทรมาเด้อ ปู่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่ดอกนี่ล่ะที่ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ เพื่อความสะดวกเรื่องนี่ล่ะ แต่ว่าคันสิมาถามว่า ตัวใดตัวใดนั่นมันนั่นบ่ได้คือว่าคันเอาเอาออกไปแล้วก็คือลืมเลยนั่นนะ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่กับโตจบ มันบ่ได้อยู่กับโต ชุดนี้ปล่อยไปแล้วก็คือจัง ก็คือลืมเลย คันบ่ทันปล่อยนี่ บ่ลืมคันปล่อยไปแล้วก็คือให้เบิ่งใน YouTube เอา คันว่าเห็นฮอดเวลาแล้วบ่เห็นก็โทรมาถามเบิ่งว่าเป็นจังไดขัดข้องแบบใดเด้อ ให้เข้าใจเอ้า บ่ว่าหลายยายห่าง มามาแล้วล่ะมาแก้มือ มาแล้วเต็มๆแล้วมื้อนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ล่ะมื้อสิรวยมื้อสิแตกเต็มๆคือเว้นไปมื้อหนึ่งยี่สิบหกบ่ได้ลงออกอากาศบ่ได้ จับคู่ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีจับคู่ ห้าหก ห้าหก แปดเจ็ด แปดเจ็ด สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าแล้วก็ แปดห้า แปดห้า วิ่ง วิ่ง ห้าหก ห้าหกวิ่ง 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 คมเด่นห้าหก ล่องแปดห้า ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง สองสาม สองสาม สองสามหกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ด โอ้นี่เจ็ดคือข้อยาวเท่านั้นเอาเจ็ดนั่นนะพี่น้อง มันได้ลั่นไปแล้วมือ เจ็ดหนึ่ง ข้อยาวเลยเลยเจ็ดเที่ยวนี่ ปันสละไอ <laughs> มือลั่นไปพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง สัญลักษณ์เลขเจ็ดก็มีขานั่นล่ะพี่น้องเบิ่งเอา บางงามก็เข้าใจเอาเด้อวิ่ง วิ่ง ตรงกันเป๊ะเลยงานนี่อะเอียงเอียงไปจังหน่อย หนึ่งสอง วิ่งสิบสอง กลมเด่นกับสิบสองวิ่งกับสิบสองพี่น้องเด้อ กลมเด่นกลมเน้นสิบสอง ตัวร่องสิบเจ็ด ตัวร่องสิบเจ็ด ร่องสิบเจ็ด ลาวสามัคคี ลาว สา สามัคคี มัก มักคี คี ต้องย้ำคำบอกไว้ดูว่าท่านลืมมือลั่นไปเลย วี ไอ พี วี ไอ พี สันมือเขียนไปก่อน จับโค หกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าหก เก้าหก เก้าหกห้าหก ห้าหก วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดวิ่ง กลมเน้นกลมเน้นหกเจ็ด กลมเน้นหกเจ็ด ล่วงเก้าหก ลาวสตาร์บาทนี่ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์ห้า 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 ห้าสอง ห้าสอง ห้าสองวิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์วิ่ง วิ่งเก้าศูนย์กลมเน้นกลมเด่นเก้าศูนย์ ร่อง ศูนย์ห้า ตัวร่องนี่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่ออกแตกจอ ออกแตกตรงๆอยู่ ห้าน้อย เฉพาะกิจพี่น้อง ตัวร่องนี่แหละหาหนึ่งจำได้อยู่ นี่เด้อสิลงเบอร์โทรไว้คือว่าลงว่าขันยามบ่เห็นให้โทรมาถาม ว่าคือบ่ปล่อยออกจังซี่ สิได้แจ้งความจำนงให้ฟังก็สิบ่ได้เข้าหา ศูนย์ หกสาม ตั้งแต่มันขัดข้องก็สิได้บอกไปเนาะพี่น้องเนาะทิ้งไว้ให้โทรมาถามมึงสิดอก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สัญญาณบ่เห็นเลขออกหน้าจอไป เกตเกต ขัดของยังนอโทรมาถามเบิง จังสิบ่ได้ลอกค่อยคือว่าประมาณ บ่ายสามโมงขันย่างสาก็สิเห็นแล้วหรือบางมื้อได้สะดวกก็ มื้อได้สะดวกก็สิเห็นอยู่ตั้งแต่ตอน สองโมงสามโมงเช้านั่นนะเจ็ดเจ็ดห้าแปดให้ติดตามไว้ แล้วแต่ความสะดวกของปู่สิจัดออกได้ไหม บางมื้อก็สิออกสวยแน่แต่ว่า บ่ทันฮอดเวลาออกดอก คันฮอดหกโมงห้าโมงแลงแล้วบ่เห็น แปลว่ามีปัญหาขัดข้องโลด จังสีแม่เข้าใจเด้อ ปู่ขุน ถึงเวลาใกล้สิออกแล้วบ่ออกไปบ่เห็นนี่คือแปลว่าขัดข้องแล้ว มีปัญหาแล้ว อ้าว เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งแก้มือละมื้อนี่แก้มือเพราะหยังแก้มือเพราะว่า มันปล่อยบ่ได้มันบ่เห็น ก็เลยปล่อยบ่ได้เพราะว่าบ่ได้จดบ่ได้นั่นจดบ่ได้เลย ช่องที่ถ่ายทอดออกเลขออกก็บ่เห็นจักไปจังไดยามสิบ่มาก็บ่มาเอาซื่อๆแหม ค้นหาจังไดก็บ่เห็นมีแต่มีทุกช่องแห่งช่องละมีแต่เสียงเพลงลังช่องปองแปงปองแปงตัวเลขบ่เห็น ช่องที่เปิดกว้างๆเพิ่นบ่มาจังซี่แม่ก็เลยบ่เห็นกันนั่นน่ะก็เลยบ่ได้เบิ่ง ใครอยู่มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาบอก เพิ่น เป็นขาประจำมันน่าเพิ่นเป็นผู้ติดตามเพิ่นเลยโทรมาบอก เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเห็นหม่องมันออก โว้นี่เห็นมือเห็นมือบ่เห็นน่ะนะมือบ่เห็นก็แปลว่ามือจังซั่นล่ะมือบ่ได้เอาออกนั่นล่ะมือบ่เห็นเห็นบ่สมบูรณ์ เห็นแต่ลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาวสตาร์บ่เห็น มานี่ว่าสิเขียนว่าเสียวออกก็เสียงเคียงเสียงเพลงดังมากก็หมดโอกาสเลยน่ะนะก็เลยยุติไว้วันหนึ่งเอาขออภัยเด้อ กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมา ติดตามเบิ่งกันแล้วมือได้สะดวก เห็นเห็นออกอากาศก็แปลว่าสะดวกกันบ่เห็นก็คือว่าต้องมีแนวเป็นไปแม่นบ่ มีอันเป็นไปว่าบ่เห็นขัดข้องทาง เทคนิคหลายอย่างจังซี่แม่นบ่ เอามาเบิ่งเด้อวันนี้ลาวสามัคคีมาแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเห็นแท้แน่นอนมื้อนี้มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง ออกแท้แน่นอน ลาวสามัคคีจับคู่ ห้าหก แปดเจ็ด สี่ห้าแปดห้า วิ่งห้าหก กลมเด่นกลมเด่นห้าหกล่องแปดห้า ลาว วี ไอ พี หนึ่งสองสองสาม หก เจ็ด เจ็ดหนึ่ง วิ่ง หนึ่งสองกลมเด่นหนึ่งสองล่อง เจ็ดหนึ่ง ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด เจ็ดแปด เก้าเก้าหก ห้าหกวิ่ง หกเจ็ด กลมเด่นกลมเด่นหกเจ็ด ล่องเก้าหก ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่เก้าศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์ห้าห้าสองวิ่งเก้าศูนย์ กลมเด่นเน้นเก้าศูนย์ ล่องศูนย์ห้า เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ขออภัยมื้อวานที่ว่ามัน บ่เห็นกันเนาะผู้ติดตามก็ได้ บ่เห็น ขออภัยมือเดียวพี่น้องมือเดียว ก็พยายามว่าทำให้ดีที่สุดแล้วแต่ว่าบางทีมันขัดของมันจำเป็นมันบ่ได้ก็คือขออภัยไว้เด้อ ในหน้าที่นี้ขออภัยล่วงหน้าไว้มือได้บ่เห็นก็คือขัดของคักๆละปู่ก็จังบ่ได้ปล่อยไป คันเลี้ยงปล่อยเนี่ย ได้สร้างไปแล้วก็ต้องบ่ลบมือบ่ล้างจะคว้างมันว่า สร้างไปได้หน่อยได้หลายก็เอาคือว่าได้สร้างผู้ติดตามก็มีแล้ว นอกจากสิบ่มีคนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจังสิเศร้าจังสิหยุดเด้อ เอามื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี สุขูสุคนเมื่อวานนี้บ่ได้บ่ได้เข้ามารวยก็เนาะมื้อนี้รวยๆเด้อมื้อนี้เด้อเอา ทั้งสีลาวนี่ล่ะ ลาวนี่มาตรฐานอยู่แล้วลาว เอาทั้งสีลาว ให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันสุขูสุขคนเด้อ <coughs> ผู้ บ่มีเงินมีทองใส่ก็ให้มีเงินมีทองใส่ซะให้ร่ำๆรวยๆซะให้มีอยากมีกินกันสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพ้อกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี